เจริญธรรมพี่น้องทุกท่าน
ค่ะ กราบคารวะอาจารย์ค่ะ
ตามคารวะอาจารย์ค่ะ
อ้าวฟังอยู่ฟังอยู่ก็เอาดีนะทำกันไปอย่างนั้นน่ะดีแล้ว คือแต่ละเรื่องแต่ละราวนี่มันไม่ได้แยกกันเด็ดขาดหรอกนะมันจะมีการเชื่อมโยงสัมพันธ์กัน อย่าง เราเสนอในมุมของสุขภาพ จริงๆมันก็สัมพันธ์กันไปหมดแหละสุขภาพเรื่องของร่างกายสัมพันธ์ไปกับจิตใจสัมพันธ์ไปกับเหตุการณ์ต่างๆ อะไรต่างๆนะที่มันสัมพันธ์กันไปมันก็สัมพันธ์กันไปหมดทุกเรื่องนั่นแหละ นะ เพราะงั้นก็ไม่ต้องไป แปลกใจอะไรที่มันจะสัมพันธ์กับหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะมันก็เป็นสิ่งที่เป็นจริงตามนั้นแหละ เพียงแต่เราจะตัดขีดมันอยู่แค่ไหนเท่านั้นเองนะ เราตัดขีดความสัมพันธ์อะไรที่มันมีน้ำหนักมาก เราก็เอามาสัมพันธ์กัน แล้วก็ตัดขีดมันว่าเอาประมาณนี้ เพราะถ้าเราไม่ตัดขีดเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันทั้งจักรวาลเลยมันจะไม่รู้จบ สุขภาพเรื่องเดียวจบตัวเรื่องเดียวมันสัมพันธ์กันไปหมดทั้งจักรวาลนะ อย่างนี้เป็นต้นหรือเราจะ มองในมุมของเศรษฐกิจ มุมเศรษฐกิจมันก็จะสัมพันธ์ไปหมดแหละสัมพันธ์กับสุขภาพสัมพันธ์กับวิถีชีวิตความเป็นอยู่อะไรต่างๆเนี่ยมองมุมนี้มันก็จะอีกมุมนึงอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะงั้นเนี่ยเราเขียนไปมุมเดียวเนี่ยจริงๆมันก็เหลือเฟือแล้วล่ะเขียนไปมุมนึงที่สัมพันธ์ไป ประมาณนึง เสร็จแล้วจากนั้น ถ้าเราจะนำเสนออีก มุมนึงมันก็ในมุมที่เราเสนอสุขภาพที่สัมพันธ์กันไปกับสิ่งต่างๆพอจะไปเสนอมุมเศรษฐกิจมันก็เนื้อหาอยู่ในนั้นน่ะ มันจะเป็นการมองไป ทีละเหลี่ยมทีละมุมอะไม่รู้จะอธิบายยังไงนะมันเป็นมุมเป็นมุมอยู่แต่ถ้าที่จริงเรื่องมันสัมพันธ์กันหมดมันไม่มีอะไรที่ไม่สัมพันธ์กัน นะ มุมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ ทุกข์ไม่ทุกข์ใจอะไรต่างๆนานานะมันก็จะมาสัมพันธ์กับสุขภาพสัมพันธ์กับเศรษฐกิจอะไรสัมพันธ์กันทั้งหมดอะไร เพราะงั้นเนี่ย <coughs> เพราะงั้นชีวิตจริงเนี่ยคนเขาแต่ทีนี้เวลาคนเขาทุกข์เนี่ยเขาไม่ได้มององค์รวมออกนะ เขาจะมองเฉพาะจุดที่เขาทุกข์อ่ะเช่นเขาเป็นโรคกระเพาะเขาจะมองแต่โรคกระเพาะ นะเพราะงั้นเราก็เขียนเรื่องโรคกระเพาะอาหารเนี่ยเสร็จแล้วมันก็จะขยายไปเรื่องอื่นเองของมันอยู่ในนั้นอ่ะ ขยายไปเรื่องอื่นตามสมควรเอง นะเขาก็จะรู้ว่าโอ้โรคกระเพาะมันไม่ได้เป็นแต่เฉพาะกระเพาะอาหารนะมันเป็นเรื่องจิตใจด้วยเหตุการณ์ อาหารการกินเรื่องนู้นเรื่องนี้เขาจะรู้ว่าอ๋อมันสัมพันธ์กับสิ่งนี้เลยนะต้องมองดูองค์รวมไปอย่างนี้ เขาจะเริ่มรู้ว่าอะไรมันมีน้ำหนักที่มากที่น้อย นะอย่างนี้เป็นต้น นะคนก็เป็นความดันเขาไม่สนใจเรื่องโรคกระเพาะนะ ความดันโลหิต นะ แล้วก็เขียนเรื่องความดันโลหิตแต่มันก็สัมพันธ์กันไปหมดนั่นแหละ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ หรือคนที่เขากำลังมีปัญหาเศรษฐกิจเขาก็ไม่สนใจเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรนะเขาจะเอา ให้มันมีรายได้อย่างเดียวอะไรเรื่องเศรษฐกิจให้มันพออยู่พอกินอะไรเงี้ย ก็ได้แล้วก็เขียนเรื่องเศรษฐกิจไปสุดท้ายมันก็ไปเกี่ยวกับสุขภาพอยู่ดีนั่นแหละนะ เกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ นะ เพราะเวลาเขียนไปเนี่ยเราเริ่มต้นจากมุมเดียวเรื่องเดียวมันจะแตกไปกี่เรื่องก็ช่างมัน เราเขียนไปเรื่อยๆก่อนนะเขียนเรื่องเดียวนั่นแหละมุมเดียวของเรานะแล้วมันจะสัมพันธ์ไปกี่เรื่องก็แล้วแต่ก็เขียนไปสัมพันธ์ไป เสร็จแล้วจากนั้นเราค่อยมาตัดขีดตัดรอบว่าเรื่องสุขภาพที่เราเขียนไปเนี้ยมุมเดียวเนี้ยเราจะตัดขีดอยู่แค่ไหน นะเพราะถ้าไม่ตัดขีดมันทั้งจักรวาลเลยแหละที่จะสัมพันธ์ เราจะตัดขีดแค่ไหนที่มันมีน้ำหนักมากนะมันจะมีตัวที่มีน้ำหนักมากแล้วก็ตัวไหนที่มันน้ำหนักน้อยแผ่วๆไปแล้วก็ตัดรอบไป เพื่อที่จะให้คนในยุคนี้เนี่ย โดยเฉพาะยุคที่เรียกว่าอะไรเวลาก็น้อย นะความสนใจในแต่ละเรื่องก็น้อย นะคือมันมีเวลาน้อยอ่ะแต่เรื่องสับสนมันเยอะ นะให้เขาโค้ดมา ในเนื้อหาใดเนื้อหาหนึ่ง มันจะสังเกตว่าโฆษณาอะไรที่มันสั้นๆเนี่ยคนนิยมดูนะเรื่องราวอะไรสั้นๆคนจะนิยมดูถ้ายาวๆแล้วก็แล้วเลยนะ ไม่ดูแล้วถ้าไม่สนใจจริงๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าคนยุคนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวข้อมูลต่างๆเยอะที่จะต้อง แก้ปัญหาชีวิตนะปัญหาชีวิตมันเยอะเรื่องอยากรู้ก็เยอะปัญหาชีวิตโดยเฉพาะปัญหามันเยอะนะ มันถ้าอะไรที่มากเกินไปก็จะสับสน ก็จะไม่มีเวลาเราโค้ดเป็นเรื่องๆไปโดยเอาปัจจัยที่สัมพันธ์กับเรื่องนั้นเป็นเหตุเป็นปัจจัยกับเรื่องนั้นน่ะเอาตัวประเด็นสำคัญสำคัญเด่นๆ ปึ้งลงไปมันก็จะได้ เนื้อหาออกมาชุดหนึ่งที่น่าสนใจที่คนติดตามได้ง่ายเข้าใจได้ง่าย อย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วถ้าเราจะเสนอมุมอื่นอีกแล้วก็เสนอไปอีกมุมนั้นมุมนี้เราก็เอาปัจจัยที่เกี่ยวข้องที่สำคัญสำคัญ อย่างนี้เป็นต้น นะก็ค่อยๆเขียนไปมันก็จะได้หลายเหลี่ยมหลายมุม จริงๆเราจะเริ่มต้นเขียนจากมุมสุขภาพมุมเดียวนี่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาเลย นะมันจะครบอยู่ในนั้นแหละ <laughs> แล้วนักวิจัยหรือว่าใครที่อยากจะ เขาอยากจะเสนอมุมอื่นสมมตินักวิจัย สนใจเรื่องเศรษฐกิจต้องการ <coughs> เสนอมุมเศรษฐกิจก็จะไปอ่านเรื่องสุขภาพของเรานี่แหละ เสร็จแล้วเขาจะมองออกเลยว่าอ๋อ มันมีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ เขาจะมองออกทั้งเรื่องสุขภาพชีวิตความเป็นอยู่อะไรต่างๆเพราะมันอยู่ในนั้นหมด นะ ถ้าเขาจะนักวิจัยที่เขาสนใจเรื่องสังคมสิ่งแวดล้อมนะสังคมเรื่องสังคมเรื่องการอยู่ร่วมกันกับคนเขาก็จะไปมองมุม เขาอ่านเรื่องสุขภาพเรานี่แหละเขาก็จะเห็นแล้วอ๋อเนี่ยมันมีมุมของสังคมอยู่ มุมของสังคมการอยู่ร่วมกับสังคม อย่างทุกข์หรืออย่างมีคุณค่าและผาสุกนั้นเป็นอย่างไรอะไรเขาก็จะไปมองมุมนั้นเขาก็จะเรียบเรียงมุมนั้นออกมาได้จากเนื้อหานี้ก็ได้เหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้น ก็ให้พี่น้องเราเนี่ยได้ เขียนไปเถอะเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วมันสัมพันธ์กับอะไรก็เขียนไปเถอะสัมพันธ์ไปเถอะ นะเขียนไปสัมพันธ์ให้มันหมดนั่นแหละเกี่ยวข้องกันหมดนั่นแหละมันไม่มีอะไรไม่สัมพันธ์กันหรอก แต่นักวิจัยเวลาเขาจะเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยเขาจะรู้มุมของเขา มุมที่เขาจะเสนอเด่นขึ้นไปเรื่องสังคมที่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันอะไรต่างๆนะเขาก็จะเอามุมนี้ออกมาอย่างเงี้ยเป็นต้น ไปเปรียบเทียบกับมุมที่ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าใจกันมันทุกข์ยังไงแล้วทางแก้ปัญหามันอยู่ตรงไหนเขาก็จะหยิบมุมนี้ออกมาเพราะบางคนก็ ทุกข์เรื่องนี่แหละเรื่อง ความเป็นอยู่กับคนนี่แหละนะ เขาก็ทุกข์ของเขาเหมือนกันนะความเป็นอยู่กับคนคนในครอบครัวคนในสังคมก็ทุกข์อะไรก็ไม่รู้ นะทุกข์เราไม่รู้จะไปทางไหนจะปฏิบัติทำยังไงอ่ะนะเขา ทุกข์เรื่องนี้มาก นักวิจัยก็หยิบเรื่องนี้ออกมา หยิบมุมนี้ออกมาก็ในเรื่องเดียวที่เราเขียนนั่นแหละก็จะหยิบออกมามุมนี้ว่าแก้แบบนี้แบบนี้ อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็สามารถที่จะหยิบออกมาแก้ได้หมดหยิบเรื่องราวมานำเสนอได้หมด นะพี่น้องไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยเขียนไปเถอะเขียน เรื่องที่เรารู้สึกว่า มันน่าเขียนนั่นแหละ <laughs> จะเอามุมสุขภาพนำไปอย่างนี้ก็ได้เพราะพวกเราจะถนัดมุมสุขภาพนะเพราะว่ามันป่วยกันทุกคนนั่นแหละ <laughs> แล้วคนในโลกก็ทุกข์มากเพราะเรื่องสุขภาพนี่แหละหวั่นไหวมากหยิบตัวนี้มามันจะได้เขาเรียกว่าแนวร่วมที่เยอะ เพราะคนก็ทุกข์เรื่องสุขภาพเยอะ หยิบอันนี้มันนำหน้ามาก่อน แล้วนักวิจัยนอกจากจะหยิบเรื่องสุขภาพมาแล้วเนี่ยเขาจะไปหยิบเอาเรื่องอื่นๆที่เขาต้องการนำเสนอ มุมสังคมมุมเศรษฐกิจมุมสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเขานักวิจัยเขาก็จะไปหยิบขึ้นมาเองนะ ของเราเนี่ยเอาเรื่องเดียวก็ได้มันจะได้ไม่ต้องกินแรงเรามาก บางทีเราไป เอาครบทุกเรื่องจะไปเขียนทุกมุมอ่ะบางทีเราจะไปเขียนทุกมุมตั้งต้นไปทุกมุมเนี่ยบางทีมันกินแรงเรามากเกินไป แล้วมันก็เลยไม่ออกสักเรื่องเลยมันจะไม่ได้สักเรื่อง แต่ถ้าเราเขียนมุมเดียวนี่แหละแล้วให้มันสัมพันธ์กันไปหมดอ่ะกับปัจจัยที่เกี่ยวข้องอ่ะมันจะได้ พอได้ตัวนี้ออกมาแล้วก็สบายแล้วทีนี้เรามีเวลาเราค่อยไปหยิบมุมนั้นมุมนี้ออกมาเขียน บางทีคนที่เขียนอาจจะไม่ได้ถนัดนะไม่ถนัดที่จะหยิบมุมเศรษฐกิจมาเขียนไม่ถนัดที่จะหยิบมุมสังคมออกมาเขียนบางทีก็ไม่ถนัดนะ เขียนได้แค่มุมสุขภาพแต่สัมพันธ์กันไปหมดแล้วก็ได้เท่านี้ก็ดีมากแล้วที่เหลือเป็นหน้าที่ของนักวิจัย ที่จะหยิบมุมไหนออกมาเป็นหน้าที่ของนักวิจัยที่มีความรู้ที่จะหยิบมุมไหนออกมาเขียน นะเพราะมันมีเนื้อหามีคอนเทนต์ให้เราแล้วก็ไม่เป็นไร นะเขาหยิบทุกมุมออกมาเขียนได้อย่างนี้เป็นต้น เพราะพี่น้องเริ่มต้นเขียนในมุมที่เราถนัดมุมที่เรารู้สึกอยากนำเสนอได้ แล้วในนั้นมันอาจจะแตกไปหลายเหลี่ยมหลายมุมก็ว่ากันไปแล้วค่อยไปหยิบออกมาอีกทีหนึ่งไปหยิบออกมาเป็นหมวดเป็นหมู่ออกไปอีกทีหนึ่งก็ได้ไม่มีปัญหา แม้หยิบออกไปอย่างนั้นมันก็สัมพันธ์กันทั้งหมดนั่นแหละที่เราเขียนน่ะมันไม่ใช่จะไม่สัมพันธ์กันนะ เพียงแต่ว่าจะนำเสนอมุมไหนเด่นเท่านั้นเอง นะณตอนนั้น เพราะถ้าคนทุกเรื่อง โรค เรื่องความเจ็บป่วยเด่นเขาก็จะตามหาตรงนี้แล้วเขาก็จะได้องค์รวมอื่นถ้าเขาทุกข์เรื่องเศรษฐกิจเด่นเขาก็จะ ได้มุมนี้ถ้ามีคนนำเสนอมุมนี้ถ้า เขาทุกข์เรื่องสังคมเด่นเขาก็จะได้เรื่อง คนที่เอาเรื่องสังคมนำเสนอ คนที่เขาทุกข์ก็จะมา เข้ามา ในช่องของสังคม นะการใช้ชีวิตกับคนอย่างนี้เป็นต้นนะ มันแล้วแต่ว่า จะนำเสนออะไรเด่น เพราะว่าเวลาความทุกข์ของคนเนี่ยมัน โอ้นะวิบากมันทุกข์ไป คนละเหลี่ยมคนละมุม <laughs> บางทีก็ทุกข์ทุกเหลี่ยมทุกมุมบางทีก็ทุกข์ไปเด่นไปคนละเหลี่ยมคนละมุม ก็ต้องเอื้อกันทุกเหลี่ยมทุกมุมมาแหละ <coughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้เรา ก็เอามุมความเจ็บป่วยนี่ก็เป็นความทุกข์ที่หนักของคนในโลกเหมือนกันเอามุมนี้นำเสนอเด่นไปก่อนก็ได้เพื่อให้ดึงเข้ามาเรียนรู้เรื่องอื่นๆไปด้วยกัน นะ ก็เริ่มต้นจากมุมใดมุมหนึ่งมันจะไม่หนักเกินไม่งั้นบางทีเรารู้ไปหมดเลยโอ้นี่ก็น่าเขียนน่าเขียนแล้วมันจะหมดแรงไปหมดเลย มันรู้ไปหมดเสร็จแล้วมันจะเขียนไม่ได้สักตัวเลยนะมันอันนี้ก็อยากได้นี่ก็อยากได้เนี่ย <laughs> น่าเขียนน่าเขียนน่าเขียนแล้วมันก็หมดแรงไปคิด <laughs> หมดแรงไปอยากหมดแรงไปฟุ้ง ไม่ได้สักเรื่องเลย <laughs> นะ ระวังมันจะรู้มากแล้วก็ยากงานก็แล้วกัน ระวังมันจะรู้มากแล้วก็เขียนไม่ออกสักตัวเลยรู้มากยากงาน <laughs> รู้มากก็เขียนไม่ออกสักตัวเลย เพราะอะไรมันก็รู้ไปหมดน่าเขียนไปหมดนะ เราเขียนไปทีละเรื่องทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วน เพราะว่าเรื่องราวของชีวิตมันเยอะ เรื่องราวของชีวิตมันเยอะมากเลยหลายเหลี่ยมหลายมุมเขียนไปทีละเหลี่ยมทีละมุม ทีละเรื่องทีละเรื่อง มันจะสัมพันธ์อะไรได้แค่ไหนถ้าที่คิดออกก็เขียนไปนะ ทำอย่างนั้น มันก็จะก้าวหน้า เป็นกำลังใจให้ทุกท่านสาธุ